ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย <laughs> ตื่นสายอีกแล้วครับวันนี้ นี่ก็กำลังจะออกไปหาอะไร อร่อยอร่อยทานสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานเมื่อวานผมไปดูฮวงจุ้ยที่สิงห์บุรี นะครับ แล้วก็กลับเข้ามาถึงก็ งีบไปนิดนึง ตื่นมาก็ อัดดวงรายสัปดาห์ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านต่อนะครับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ก็บังเอิญมานึกขึ้นได้ว่าเอ้ย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยดาวพุธน่ะดาวพุธซึ่งในภาษาของโหราศาสตร์เขาเรียกว่า Mercury เนี่ย จะย้ายราศี นะครับย้ายราศีไปอยู่ที่ราศีพฤษภ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยมันเป็นเจ้าแห่งการสื่อสาร นะก็ถือว่าดาวพุธคือปาก นะครับเป็นธาตุน้ำเป็นเจ้าแห่งการสื่อสารทั้งการสื่อสารจากบุคคลไปถึงบุคคลการสื่อสารด้วยระบบเทคโนโลยีต่างๆดาวพุธก็ก็ให้ผลในเช่นเดียวกัน นะครับทีนี้การสื่อสารต่างๆของดาวพุธเนี่ยบังเอิญดาวพุธมันไปอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วย นะซึ่งพุธกับอาทิตย์เนี่ยในหลักของโหราศาสตร์เขาเรียกคู่สติปัญญา นะครับจึงเป็นที่มาของคลิปตรงนี้นะครับ กับห้าลัคนาราศีนะครับที่พูดจาจะพูดจาเป็นเงินเป็นทองและปฏิภาณไหวพริบของคุณจะทำให้คุณเนี่ยพูดจาเป็นเงินเป็นทองขยายความนิดนึงคำว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองก็เหมือนกับว่าคุณไปเจรจากับคนคนหนึ่งแล้วคุณอ้อนะครับรู้แล้วว่าคนคนนี้เขาต้องการอะไร เราก็มีวิธีสื่อสารไป ในทางที่ดีนะครับทางที่เป็นบวกทำให้เราอาจจะปิดการขายได้หรือเขาพึงพอใจเราหรือเขาอาจจะมีโปรเจกต์ต่างๆให้เราหรือเขาอาจจะถูกไมตรีกับเราเป็นไปได้ทั้งหมดผมรวมความถึงตรงนี้ในประโยคสั้นๆว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองคือพูดดีเป็นสีแก่ปากนั่นเอง ในทางกลับกันก็อย่าไปสื่อสารอะไรกับใคร ในทางเอ่อเสียดสีเหน็บแนมนะครับเดี๋ยวมันจะนำปัญหาจุกจิกมาให้แต่ว่า ตรงนี้บอกก่อนว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทอง สี่ถึงห้า ลัคนาราศีตรงนี้ได้แก่ หนึ่ง หนึ่ง ลัคนาราศี พฤษภ ดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าภาพทับลัคนาราศีของคุณอยู่เลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพฤษภเนี่ยในช่วงจังหวะตรงเนี้ยเดี๋ยววันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ยนะครับแล้วก็ไปอีกประมาณหนึ่งเดือนนั่นแหละนะพูดจาเป็นเงินเป็นทอง นะครับย้ำนะครับว่าต้องสื่อสารด้วยการใช้ถ้อยคำที่ดีด้วย นะไม่ใช่บอกพูดจาเป็นเงินเป็นทองก็ไป เช้าถุยไปพูดจาเหน็บแนมอย่างนี้ไม่ได้นะนะนี่คือพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะลัคนาราศีที่หนึ่งคือลัคนาราศีพฤษภ สอง สองนะครับสองลัคนาราศีอะไรสองลัคนาราศีสิงห์ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มันเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์โดยตรง ฉะนั้นสิงห์ก็จะเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่จะพูดจาเป็นเงินเป็นทองย้ำนะครับพูดจาเป็นเงินเป็นทองพูดจาแล้วรับทรัพย์รับโชคนะ สาม สาม สามลัคนาราศีอะไรสามลัคนาราศี มังกร นะดาวพุธและดาวอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกตรีโกณร่วมธาตุดิน มังกรก็จะพูดจาเป็นเงินเป็นทอง นะครับพูดอะไรที่มัน ฟังแล้วรื่นหูนะคู่เจรจาเขาก็รู้สึกมีไมตรีที่ดีกับเรา นะถ้าเป็นคนค้าคนขายหรือเป็นนัก การตลาดก็จะ ปิดจ็อบนะนะครับปิดดีลได้ง่ายนะลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีต่อไปอีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นก็คือชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีมีนนี่ก็จะพูดจาเป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะถ้าอยากจะขอความช่วยเหลืออยากจะได้รับการสนับสนุนอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ซินแสหมิงว่าไม่ยากหรอก นะมีโอกาสสำเร็จสูงโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมีนที่ติดต่อกับคนทางไกลหรือกลุ่มลูกค้าที่เป็นต่างประเทศ นะครับ และอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ก็จะพูดจาเป็นเงินเป็นทองเช่นกัน นะที่ก็จะพูดจาเป็นเงินเป็นทองเช่นกันนั่นก็คือชาวลัคนาราศีอะไรนะอีกหนึ่งลัคนาราศีเนี่ย นะทายกันซิทายกันซิอีกหนึ่งลัคนาราศีเนี่ย อ่า พอดีหมู่บ้านผมจะมีหลายโซนฮะ ต้องสแตมป์บัตรไปทีละโซนก็ระบบเขาก็ดีเหมือนกันนะฮะใช้ได้ ลัคนาราศีหนึ่งลัคนาราศีคือลัคนาราศีเมษ นะ ดาวอาทิตย์ดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ย ก็ไปอยู่นะครับสัมพันธ์ในทางที่ดีก็จะพูดจาเป็นเงินเป็นทอง นะฉะนั้นเอ่อ สี่ถึงห้า ลัคนาราศีตรงนี้กับดาวพุธที่จะขยับย้ายวันที่เจ็ดมิถุนาตรงนี้พูดจาเป็นเงินเป็นทองครับ นะเจรจาติดต่ออะไรกับใครพยายามนึกถึงที่ซินแสหมิงบอกพยายามใช้ถ้อยคำที่ดีไอ้คำพูดกระโชกโคกหากคำพูดในเชิงเหน็บแนมในเชิงเหน็บแนมแกมประชดอะไรต่างๆนะฮะลิเกสมัยก่อนเขาชอบเขาชอบมีออกมาออกตอนออกแขก ชอบพูดว่า ช่างเหน็บแนมแกมประชดอีห่าเอออย่าไปพูดอย่างนี้นะไม่ได้ ห้ามไปเหน็บแนมแกมประชดหรือเอาคนไปพูดในด้านลบเยอะๆไม่ได้นะฮะต้องการสื่อสารดาวพุธนี่ไม่ธรรมดานะบอกก่อนเดี๋ยวจะ ได้รู้จักดาวพุธนะ พูดจาดีนี่รับทรัพย์เลยนะครับก็นี่แหละนะครับ ห้าลัคนาราศีนะพูดจาเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้พุธน่าจะอยู่ไปเกือบเกือบเดือนหนึ่งก็ขอให้โชคดีลัคนาราศีอื่นก็ดีแต่มันเน้นที่ สี่ถึงห้า ลัคนาราศีนี้นะจำคำผมไว้เลยหรือใครที่กำลังจะก้าวไปสู่ธุรกิจออนไลน์ นะฮะต้องพูดจาคนเยอะๆนะ คำพูดคุณนี่ทำเงินทำทองได้ไม่ยากเลยโชคดีครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตกไปลัคนาราศีหนึ่งมานึกขึ้นได้ นะครับตกไปลัคนาราศีหนึ่งนะพูดจาเป็นเงินเป็นทองอีกหนึ่งลัคนาราศีก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกไอ้หากูตกไปได้ยังไงวะเนี่ยเออพิจิกนี่ก็เหมือนกันจะพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะดาวพุธไปเล็งลัคนาอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยยิ่งใครพิจิกก็ทำธุรกิจติดต่อทางไกลต่างประเทศเนี่ยยิ่งพูดจาเป็นเงินเป็นทองไอ้บ้าเอ้ยลืมไปได้ยังไงนะมาเพิ่มให้อีกอันหนึ่งนั่นก็คือลัคนาราศีพิจิกนะสรุปแล้วมีลัคนาอะไรบ้างก็ไปฟังดูกันแล้วกันครับนะพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะขอให้โชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล